ใน YouTube เดี๋ยวผมจะส่งให้ ใน YouTube นั้นจะมีดนตรีดินทองน้ำไม้ไฟเลย ให้ฟังชุดละเจ็ดวัน
ไปไหนคะ
เชื่อไหมว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่จะพูดยังไงให้คุณเห็นความสำคัญของการนั่งฟังมันเฉยๆเนี่ย แล้วก็ดีกว่าเดินทางไปหาหมอกินยา จะพูดยังไงให้มันเข้าใจเนาะนะยากไหม
คนปัจจุบันยากมาก
อ่า
นี่คุณเดิมแท้เนี่ยลิงแต่จะบอกให้
คนทั่วไป ให้เราเลื่อนขั้นมาถึงขั้นระดับเสียงสวดมนต์ก่อนเสียงสวดมนต์แล้วลองลองฟังอยู่กับเสียงสวดมนต์เพราะว่ามันจะง่ายหน่อยเพราะเอ่อเขาเรียกว่าสายสายศรัทธานะ พวกคนจีนก็จะอยู่กับคำว่าโอมมานีเปเมโฮมอยู่กับคำว่าแค่เราอยู่กับตรงเนี้ย ถ้าเรามีความสุขนะ ถือว่าทะลวงเข้าไปชั้นหนึ่งละก็ทำมันคือคุณฟังแล้วมันมีความสุขไหมแต่เพลงลึกเลย ผมหมายถึงความสามารถในการที่จะทำให้จิตเราซึ่งปกติฟุ้งซ่านอยู่เนี่ย มันจะเหมือนกับเรือดำน้ำมันพาเราลงไปเลย ตัวเราเนี่ยเฮ้ยเริ่มโยกเลยอ่ะนะหมายว่าเราเราเราแทบไม่ต้องคุมตัวเราเองนะการไหลเวียนโลหิตอะไรต่างเงี้ยจะดีแล้วเราจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยเราหลับลึกกว่าเดิมนะอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วพอเราฟังอย่างต่อไปเลื่อนก็ไปขั้นหนึ่งไปฟังที่ไม่มีเสียงมนุษย์เลย เป็นเสียงดนตรีล้วนๆโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มันจะมีเสียงดนตรีอะไรอะ relax นะก็คือผ่อนคลาย relax music therapy เยอะมากนะแต่ผมปฏิเสธแนวตะวันตกนะคือผมปฏิเพราะว่าภูมิเขาไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นบีโธเฟนอะไรพวกเนี้ยเขาเขาเขาถือว่าเขาเก่งนะแต่พวกนี้ฆ่าตัวตายนะอารมณ์เขายังไม่นิ่งพวกนี้เขาฆ่าตัวตายเขาตัดหูอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนักวาดรูปอะไรพวกที่เขายกย่องอันนี้สำหรับพวกเราเราถือว่าสู้แนวตะวันออกเราไม่ได้แนวตะวันออกเรามันจะลึกแล้วดิ่งลงได้ด้วยงั้นผมผมก็เข้าไปฟังของพวกโมซาร์ทไปฟังของพวกบีโธเฟนนั้นเขายังกระชากอยู่นะถ้าแนวของทางจีนหรืออินเดียหรือญี่ปุ่นอะไรพวกนี้จะลึกมากลึกและพาเราเหมือนกับคนเหล่านี้เขาอยู่กับธรรมชาติของจิตแดงถ้าคุณเปิดเพลงอะไรเนี่ยผมจะแปลงร่างเป็นคนชาตินั้นเลยถ้าคุณเปิดเพลงอินเดียแดงเนี่ยผมจะตึงโดยที่ไม่ได้ขยับแต่ตัวมันคือเราเราวางเฉยๆเดี๋ยวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะขามันไปละนะ
คราวนี้คราวนี้คราวนี้ตรงนั้นพร้อมที่จะเรียนรู้